เฮ้ยพวกรู้อะไรไหม วันนี้เราจะถ่ายคลิป พับจี ซึ่งใครสงสัยว่าผมเล่นเกมเปล่า ซึ่งที่จริงผมโหลดมาถึงสามครั้ง แต่ผมลบไปเนื่องจาก เออมันมีบั๊กหนึ่งหนึ่งบั๊กก็คือผมเลือกหน้าจอไม่ได้ เพราะพอผมจะเลือก ปุ๊บ ผมกดไปที่แบบสามบุคคลที่สามใช่ไหมมันก็กลายเป็นบุคคลที่หนึ่งก็เลยต้องลบไปถึงสองครั้ง ส่วนครั้งที่สามนี่ ผมจะลองโหลดอีกครั้ง หากยังเป็นบั๊กเหมือนเดิมไม่ใช่แบบคือ คือตอนนั้นในช่วงที่ผมลบอ่ะ คือมันยังเป็นช่วงแบบยังไม่ save ไง คือมันยังไม่ save ไว้ช่วงนั้นถือว่านานนะ เอ้ยหรือว่าตอนนี้ยังไม่ save อยู่วะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังมาเถอะ <coughs> เริ่มได้ อย่าลืมไปดูได้กันเลยนะครับ บ๊ายบาย หากใครสงสัยว่าผมเก่งหรือเปล่าแล้วก็ผมก็เก่งอยู่นะ เก่ง เก่งมากนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมแบบจะสู้ทุกคนได้เว้ย คือถ้าเกิดผมอะ พื้นที่โล่งๆพื้นที่แคบๆผมสู้ได้หมดระยะไกลก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะในเกมอะมัน sniper น้อยแถมหายากด้วย แถมผมก็ แถมเกมอะมันไม่ค่อยมีแบบ เออพื้นที่ซ่อนเท่าไหร่ เพราะส่วนมากอะมันจะอยู่ใกล้กันไง แล้วคนจะเห็นง่าย ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างนึงนะผมไม่ใช่สายเติม ใช่ โอเค ก็ช่างมันเถอะ ถึงผมจะเคยเติม ก็เถอะนะ โอเค ก็มีแล้วมาก็รอกันได้เลยนะพวก แต่ที่จริงผมลืมไปไง คือผมไม่ได้โม้เอาจริงเลย เอาจริง ผมใช้ปืนพกสู้เกือบตลอดทั้งเกม ชนะไม่ได้ไงก็ไม่รู้ คือฮามาก <laughs> คือไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ คืออันนั้นผมเล่นโซโล่ชนะไม่ได้ไงก็ไม่รู้ ถือว่าโชคดีแล้วครับ โอเค บ๊ายบาย